สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะผมก็กลับมากันกับ Warcraft 3นะฮะในรูปแบบ CVC นะฮะเวอร์ชัน10 นะครับผม โอเคก็จากคราวที่แล้วนะฮะผมเล่นอิจิโกะผมยาวไปนะไอหนุ่มผมยาวหัวส้มนะครับผม <laughs> โอเคก็ ตัวที่ผมเล่นไปก็น่าจะหมดแล้วนะฮะก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่น ตัวละครที่ เล่นใหม่แล้วกันนะฮะให้แบบหายคิดถึงนะครับผม ซึ่งตัวละครที่ผมอยากจะเล่นก็อยู่ใน เป็น เรื่องที่แบบ อยากจะนำเสนอท่านผู้ชมนะครับผมกับตัวละครตัวนี้เลยครับ กอนฟีดนะฮะก็ ชื่อคล้ายๆผมนะแต่ว่าสะกดไม่เหมือนกันนะฮะ กอนฟีดเนี่ยผมเคยเล่นไปแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งภาพไว้ให้นะว่าผมเล่นไว้ปีไหนนะครับผมซึ่งผมก็จำไม่ได้แล้วด้วยว่าผม เล่น ไปตอนปีอะไรนะเพราะว่าผมเล่นตัว
Show me the path.
กอนฟีดนี่ ไว้
Which way?
น่าจะ4 ปีหรือ5 ปีแล้วนะครับผม
I got the righteous groove.
ซึ่งก็จำไม่ได้นะฮะก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยละกันนะฮะผมก็ ทิ้ง
There's no time to rest.
ภาพตัดแปะไว้ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับผม
Wait till you see me in action.
โอเคฝั่ง ศัตรูนะฮะเป็นสควอตนะครับผมพระเอกในแฟนตาซี Final Fantasy ภาค 8 นะครับผม
Abby Jaman.
ก็ถ้าใครเป็นแฟน Final Fantasy ก็น่าจะรู้จักเขาดีนะครับผมแล้วผมก็ทำรีวิวตัวละครไปแล้วด้วยนะฮะสำหรับสควอนนะครับผมสควอนเลออนฮาร์ดหรือเปล่าผมจำไม่ได้แล้วนะไม่แน่ใจนะครับผม
Aye.
โอ เคมี
More gold is required.
เงินเยอะฮะก็ทยอยซื้อของไปก่อนนะครับผม โอเคเรามาดูกันแล้วกันนะว่ากอนฟีดในเวอร์ชั่นที่ผมเล่นใหม่นี่ ท่านผู้ชมจะจำ skill มันได้บ้างหรือเปล่านะเอ้ย เว็บนี่ skill ของกอน skill V นะเป็นagility นะผมเป็นคล้ายๆกับ blink ของอิจิโกะนั่นแหละแต่ว่าของกอนจะเป็นการสไลด์นะฮะ สไลด์หนอนนะครับผม skill หนึ่งนะฮะ ชื่อเป็นภาษาอะไรวะเนี่ยชีชูกูนะครับผม น่าจะเป็น skill เป่ายิงฉุบนะฮะเพราะว่า เนี่ย หรือ เป็นเหมือนคล้ายๆกับ skill เร่งสมาธิของเนนนะฮะ คือในเรื่อง Hunter เนี่ยเขาจะมีความสามารถเรื่องเกี่ยวกับที่ชื่อว่าเนนเป็นพลังออร่าชนิดหนึ่งนะครับผมในเรื่อง Hunter นะครับผม ก็คล้ายๆกับพวกจักระอะไรในนารูโตะอย่างเงี้ยนะครับผมคล้ายๆกับพลังกดดันวิญญาณของบีดอะไรประมาณเนี้ยนะฮะ โอเค skill แรกของกอก็จะเป็นประมาณนี้นะผมคือเร่งสมาธิ ของตัวเองเนาะหรือเร่งพลังของตัวเอง สังเกตนะว่าจะมี สามารถใช้กับability ประเภทอื่นได้นะฮะอย่าง skill ตัว V เนี่ยถ้าเวลากดปุ๊บเนี่ย การเคลื่อนไหวของกรก็จะดีขึ้นนะฮะหรือไม่ก็ใช้คู่กับ skill W skill E skill R นะฮะซึ่งเรายังไม่มีตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะลองกด skill 1นะฮะ skill เนนนะฮะแล้วก็กดตัว V ดูว่าจะเพิ่มความสามารถอะไรนะฮะ แล้วกดนี้ อ๋อจะเป็นเหมือนการเคลื่อนไหวได้เร็วขึ้นนะครับผมแล้วก็ทำ damage ได้ด้วยนะฮะ ก็คือช่วงที่เราปล่อยเนนเนี่ยมันก็จะ ดูดซับพลังโจมตีด้วยนะฮะสังเกตนะเห็นไหม นะฮะ นะฮะทำให้แบบ คนที่อยู่รอบข้างโดนโจมตีนะฮะแล้วก็ฟึบเห็นไหม ปกติถ้าเรากดตัว V แบบสไลด์ไปเรื่อยๆเนี่ยสไลด์แบบธรรมดามันจะเป็นสไลด์แบบอย่างเงี้ยนะ ฟึบเห็นไหมฮะแต่ถ้าเรากด skill ตัว Q ด้วยเนี่ย skill แรกด้วยเนี่ยมันก็จะทำให้เคลื่อนไหวได้เร็วมากขึ้นนะครับ ก็ถ้าใครมีข้อมูลอะไรก็ แสดงความคิดเห็นได้นะครับผมอาจจะให้ข้อมูลผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผม โอเค skill ที่2นะฮะตอนนี้ผมยังไม่ได้นะเพราะว่าผมยังอัพability ไม่ครบนะครับผม ก็ยาวๆฮะไม่ต้องคิดมาก นะกดไป skill มันก็ถือว่าโกงเหมือนกันนะก่อน นี่สามารถกด skill พุ่งใส่ศัตรูได้ด้วยนะครับ ชิบหาย duel ด้วย สู้กับสควอนนะฮะสควอน ผมอ่านชื่อถูกป่ะไม่รู้นะ ชาร์จดิ มา ช่วงนี้เราจะสามารถที่จะไอ้นั่นได้ฮะ สู้ได้ไหมก่อนสู้ได้ไหม โอ้โหสบายฮะ เป็นเหมือน skill หลอยนะ หลอยแรงไปหน่อย
More gold is required.
โอเค ปึ๊บ สิ่งที่ต้องมีคือ เน้นเขาเลเวล5โอเค ดูเหมือนว่า skill 2ต้องใช้คู่กับ skill 1นะครับ เดี๋ยวเราลองดูว่าใช้หรือเปล่า อยากลองใช้กับตัวสควอน แวบ เราไปสควอนแล้วไปแอะแอะมันซะหน่อยที่มันจะโดนโอ้โหมันโดน creep ตีตายท่านผู้ชมครับอนาชิบหาย เฮ้ยสไลด์แอบมานี่ คอนมานี่มาขอลอง skill หน่อยดิ ปึ๊บดูครับ เฮ้ยมันโอ้โหมันใช้แล้วมัน เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับท่านผู้ชมครับ ฮึบ ฮึบ skill 2นะฮะเป็นเป่ายิงฉุบประเภทหมัดนะครับผม จานเคนกูนะครับผม เป็นการ เร่งสมาธิโดยการใช้ skill 1นะฮะแล้วก็ปล่อยเป็นหมัดออกไปใน skill 2นะครับผม โอเค skill ของกรส่วนใหญ่จะขึ้นกับการเป่ายิงฉุบนะฮะว่ากรจะใช้ skill อะไรในการโจมตีนะฮะ โอเค
Aye.
skill 3ใช้เลเวล8โอเคเดี๋ยวเราไปฟาร์มยาวๆนะฮะ มีท่านผู้ชมเขาถามมานะว่ากดสูตร เพิ่มอัตราการ score kill เท่าไหร่ยังไงนะ ผมปล่อยไปแล้วนะฮะ โอ้เรียบร้อย ก็ผมก็พิมพ์ไปในช่องคอมเมนต์แล้วนะฮะว่ากดอะไรบ้างนะฮะซึ่ง ไอสูตรกดเพิ่มอัตราการเพิ่ม kill เพิ่ม score kill เพิ่ม creep เพิ่มอะไรเนี่ย map Bleach One Piece เก่าก็มีการใช้กันนะผมแต่ว่า ส่วนมากเนี่ย ถ้าแบบว่าจะเพิ่มสกอร์เยอะๆเนี่ยต้องเล่นกับเพื่อนแบบหลายๆคนนะถึงจะสนุกนะครับผม ช่วงนี้เรายังไม่ใช้โอเค skill 3ใช้ได้แล้วนะฮะ skill 3ชื่อว่าจูเคนชินะครับผมหรือเป็นหมัดเป่ายิงฉุบเป็นกรรไกรนะครับ ตรงนี้เราตายไปก่อนแต่ว่า creep แม่งเยอะจัดๆเลยต่อให้ผมไม่ต้องพิมพ์ เพิ่ม score creep นี่ยังไงก็
I am ready.
creep ก็เยอะอยู่แล้วนะสำหรับเล่นคนเล่นคนเดียวนะฮะ
Don't worry. Be happy.
What news?
Give me something to do.
เราจะซื้ออะไร วะ
Show me the path.
กรเป็นสาย strength นะฮะ
I hear you, man.
กรเป็นสาย strength เราก็ต้องออกของ strength ใช่ไหม
More gold is required.
เย็ดแม่ของไม่พอ โอเคเดี๋ยวเราไปสาที่ skill อะไรวะ skill 4ปึ๊บ โอ้โหเมื่อกี้ ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ skill กรรไกรนะครับผม skill เป่ายิงฉุบกรรไกรของกรนะฮะกด skill หนึ่งครั้งแล้วทำการกด skill 3ฮะ เฮ้ยขอสักทีว่าหมัด ไปยังเข้าไป เฮ้ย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  จะหนีไปไหน นะฮะเมื่อกี้เป็นการใช้ skill กรรไกรนะคือการใช้การปาดนะผมคือการใช้กรรไกรเนี่ยปาดศัตรูรอบๆนะฮะเดี๋ยวท่านผู้ชมเห็นไม่ชัดเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูอีกที นะฮะ โอเคผมสาธิตดูเลย ปึ๊บนะฮะดูนะฮะ ผมจะปาดตรงนี้นะดูนะ ปึ๊บเห็นไหมฮะ เป็นการพุ่งไปปาดในระยะกว้างนะครับผมก็คือโจมตีในลักษณะวงกว้างครับ คือการใช้ skill 2-3 เนี่ยเราต้องชาร์จ skill 1 1ครั้งนะครับผมถึงจะใช้ได้เราไม่สามารถที่จะใช้ skill 2ปั๊บใช้ skill 3ต่อได้เลยนะฮะ โอเคเราชาร์จเน้นก่อนปึ๊บ skill 4มาแล้วนะครับ ขอดู skill 4หน่อย ปึ้ง นะฮะ skill 4เป็นท่านผู้ชมอ่าน Hunter ก็น่าจะรู้กันว่า skill 4ของกรคือ จางเคนโปจางเคนปานะผมอ่านถูกเปล่าก็ไม่รู้นะเป็น skill กระดาษนะฮะ กรจะปล่อย skill กระดาษคือปล่อยลูกพลังออกมานะครับผม แบบปล่อยฝ่ามือเป็นการยิงพลังงานออกจากฝ่ามือคล้ายๆกับดราก้อนบอลอะไรประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวผมไปสาธิตให้ท่านผู้ชมดูอีกรอบดีกว่าเพื่อไม่เห็นกันไม่ชัดนะครับผม
How may I serve?
ไปเดี๋ยวเรายิงไอ้เหี้ยสคอนแม่งนี่แหละสคอนมานี่มา ขอยิงหน่อย เป่ายิงฉุบนี่ยิงกระดาษใส่ฮะเมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นชัดไหมฮะยิงจนต้นไม้ตรงเนี้ยแม่งขาดไปหมดเลยนะครับผม นะฮะ โอเคเดี๋ยวไงผมขอตัดแป๊บนึงครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันตอนผมมี skill ulti แล้วนะฮะผมก็จำไม่ได้แล้วแหละว่า skill ulti ก่อนมันคืออะไรนะฮะนี่เป็นการเล่น รีตัวละครนะครับผมเนื่องจากว่าอยากลองเล่นดูนะครับ สักครู่ฮะ โอเคฮะผมก็เล่นมาจนได้ skill ulti แล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสกอร์กันสักหน่อยนะฮะ นั่นแหละ เล่นกันอยู่6คน bot ตัวนะก็สกอร์ก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเค skill ulti นะครับเป็น skill ชื่อว่าLimitation Transformation นะครับผม ก่อนเหมือนก่อนจะใช้ การใช้ท่าผสมผสานของเป่ายิงฉุบค้อนกรรไกรกระดาษใน combo เดียวนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าก่อนจะใช้ยังไงนะครับผมว่าเป็นยังไงนะฮะ ซึ่งตอนที่ผมกำลังถ่ายอยู่ตอนนี้นะครับผมฝนมันก็ดันเกิดตกลงมานะครับผมเลยต้องวิ่งไปปิดประตูบ้านปิดอะไรต่างๆนานาเอารถเข้าบ้านนะครับผมเพราะว่า อยู่ดีฝนมันก็ตกลงมาตอนกำลังถ่ายอยู่นะครับผมในช่วงที่ผมกำลังตัด กำลังฟาร์ม skill ulti นะฮะ เฮ้ยชิบหาย skill เอ้ยต้องชาร์จเน้นก่อนหรือเปล่า ชิบหายแล้วท่านผู้ชมครับ อ๋อ สักครู่นะท่านผู้ชมฮะ skill ulti ของกรเนี่ยน่าจะเป็น skill เชนสองสามสองสองสองอ๋อ มันเป็นเหมือน skill buff เพิ่มความสามารถให้กับ skill ทั้ง3 skill นะฮะ พวกค้อนกรรไกรกระดาษนะครับผม คือเพิ่มความสามารถให้กับ skill 3 skill นะฮะ อย่างพวกอะไรอะ เช่นพวกค้อนกรรไกรกระดาษเอยนะฮะ อ้าว ชิบหายแล้วไง ชิบหายแล้วท่านผู้ชมครับ ทำยังไงล่ะทีนี้ เฮ้ย แล้ว โอ้โห ตายแล้ว แล้วออกไปไม่ได้ทำยังไงนี่ <laughs> ท่านผู้ชมฮะ ผมติดอยู่ในลานประลองครับ ผมออกไปไม่ได้ฮะ แย่แล้ว แล้วทำยังไงอ่ะ จะทำยังไงได้วะ ต้ม ช่วงที่รอเวลาเดี๋ยวดูเอลอีกทีแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะ ไอ้นั่นให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะฮะ ว่าเดี๋ยวช่วง duel เลย เดี๋ยวตัดไปช่วง duel เลยแล้วกันนะฮะ ประมาณ160กว่าวินาทีนะผม เดี๋ยวผมตัดไปแป๊บนึงนะผม ให้มันได้ duel ก่อน ถ้ามัน duel ไม่ได้ก็ เดี๋ยวลองดูอีกทีว่าจะเอาไงนะครับผม ช่วงนี้ก็ผมสาธิต skill ต่างๆให้ดูว่า skill โหดขนาดไหนนะฮะปึ๊บ นี่ อันนี้เป็นเป่ายิงฉุบกรรไกรนะฮะ จะเป็นการฟาดฟัน คือเป็นการปาดรัศมีวงกว้างนะครับผม ส่วนอันนี้ กรรไกรค้อนนะฮะ ตอนจะพุ่งเข้าไปต่อยนะครับผม ซึ่งพลังทำลายล้างก็ถือว่าสุดยอดเลยนะฮะ เดี๋ยวผมสาธิตกรรไกรกระดาษอีกทีนึงว่ายิงพลังได้ขนาดไหนนะฮะ ปุ้ม ฮะ ยิงพลังทำลายล้างสูงเหมือนยิงพลังขึ้นเต่านะฮะ โอเค เดี๋ยวรอผม duel แป๊บนึงนะครับผม เดี๋ยวผมขอตัดแป๊บนึงนะฮะ ไอ้แม่งอยู่ดีระบบแม่งสงสัยจะบั๊กนะฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวมาลองดูกันฮะว่าการดวลครั้งนี้ผมจะได้ออกไป พื้นที่ arena หรือเปล่านะ พลัง โอ้ย กรรไกรฮะ วงเขาใส่แล้วครับ ไม่สนนะ ไม่สนนายอินหน้าผมทั้งนั้น ยิงพลัง ตุ้มค้อนฮะ ชนะไป โดนค้อน โอเค <laughs> ได้กลับออกมาแล้วท่านผู้ชมครับ นึกว่าจะไม่ได้กลับออกมาแล้วนะ นะฮะ skill ulti มันเป็น skill buff นะครับผมบอกท่านผู้ชมไปแล้วนะฮะว่ามันเป็นการ buff เพิ่มความสามารถให้กับค้อนกรรไกรและก็กระดาษนะครับผม โอเค จะซื้ออะไรวะลืมเลย
2 + 3 times.
อ๋อ maximum
What do you want?
More gold is required.
อ๋อ maximum ใช้เท่าไหร่วะ 1140 โอเค ตัง พอเหลือเฟือนะฮะ
What is your wish?
I'll have it up in no time.
บอกเข้าไปแล้วก็ซื้อ ริกิสโตน 2,001 ตังไม่พอครับผม ไปเราไปบู๊กันดีกว่า เราจะบู๊กันไปจน สู้กันไปจนถึง25 ตัวแล้วกันนะเดี๋ยวปิดคลิปนะครับผมเพราะว่าการที่จะฆ่าถึง50 ตัวนี่มันคงเป็นไปได้ยากนะเพราะว่าผมเล่นก็แค่ตัวตัวนะครับผมไม่ได้ เล่นกับบอทหลายตัวนะฮะ จะไปไหนสคอนมาเนี่ย โอ้ยแม่งแล้วกูชาร์จ ข้อเสียของ skill กรนะฮะมันมีอย่างหนึ่งคือเวลาที่ ชาร์จพลังเป่ายิงฉุบเนี่ยกรต้องอยู่นิ่งๆสักพักหนึ่งนะครับผมถึงจะสามารถใช้ skill ได้ ปึ๊บผมใช้ skill กรรไกรปึ้งเห็นไหมถึงจะยิงได้นะแต่ว่าเวลาผมชาร์จ เป่ายิงฉุบเนี่ย ผมจะไม่สามารถที่จะเดินเคลื่อนที่ไปมาได้นะครับผมทำให้มันเหมือนว่ามีพลังโจมตีที่ เรากดเป่ายิงฉุบปุ๊บเนี่ยเราต้องโจมตีทันทีเลย อย่างเงี้ยปุ๊บผมกดเลย ปึ๊บเห็นไหมฮะแต่ว่ารัศมีมันจะกว้างนะฮะ มันเป็นการบวก skill buff เข้าไปในตัวของ ulti ด้วยนะครับ นะครับ คือมันมีข้อเสียแหละนะแต่ว่าพลังโจมตีถ้าโดนของกรจังๆนี่ก็ถือว่าจุกใช้ได้เหมือนกันนะ เนี่ยสมมติผมจะกด skill เนี่ยปุ๊บ เนี่ย ช่วงผมชาร์จเนี่ยพอชาร์จเสร็จปุ๊บผมจะเดินไปโจมตีใครไม่ได้เลยผมจะต้องอยู่นิ่งๆสักระยะหนึ่งถึงจะใช้ท่าได้นะฮะ คือ skill กรเนี่ยศัตรูต้องอยู่นิ่งๆผมถึงจะสามารถโจมตีเขาโดนนะครับผม เนี่ยช่วงสควอโลมันกำลังวิ่งผมต้องเข้าไปใกล้ปึ๊บผมต้องกดชาร์จ ปึ๊บแล้วก็ปึ๊บใช้ค้อนนะพุ่งไปต่อย อ้าวแม่งไม่ต่อยดูดิเห็นไหมฮะ skill ของกรอ่ะมันขึ้นอยู่กับการสุ่มด้วยนะ ว่าเราจะต่อยหรือเปล่านะฮะเนี่ยไม่ต่อยอีกแล้ว มันข้อเสียมันคือตรงนี้แหละฮะ skill ของกรนะแต่ว่า skill ข้อดีของมันคือ skill เป่ายิงฉุบของกรเนี่ย cooldown เร็วมากนะครับผม ต่อยเปี้ยงเข้าไปลบ583นะฮะ โอ้ยดูมันจะติดเนืดเซนยาชะนะครับ ยิงกันไกลฮะ ยิงกันไกลสวนครับ สควอนไม่ยอมแพ้จริงฮะ สไลด์ใส่หน้า สู้สควอนไม่ได้นะครับ เหมือนว่าผมต้องออกดูดเลือดมาดักทางซะหน่อยละ
What do you want?
ฮูดฮิมซิลเวอร์
What is it?
ผมต้อง ออกดูดเลือ
What do you want?
ดหมู่มาสู้กับมันนะครับผม Link of the Ring of Heart ไม่ใช่
More work?
สักครู่นะท่านผู้ชมครับMask of Death Ring of the Level Shop 1 Level Shop 1 อันนี้แน่ๆเลย
What is it?
มันต้องใช่แน่ๆครับท่านผู้ชมครับ
Where shall my blood be spilled?
I'll have it up in no time.
ผมกำลังศึกษาของอยู่นะฮะ Ring of the Car
What do you want? What?
โอเค อันนี้Hollow Mask กับ Ring of Protection
Abby Jaman.
Guide me.
Ring of Protection อ้าวชิบหายกัน โอเค ได้สู้ ล้างตาไปด้วยเลยแล้วกันนะฮะ การจะออกดูดเลือดอะเพราะว่าไอ้ฮาร์ดไอ้สควอตมันชอบโจมตีใส่เรา เนี่ย บางทีแม่ง skill แม่งกดไม่โดนท่านผู้ชมครับ ผมแล้วแม่งเซ็งเลยนะ ตีไม่โดนใช่ไหม เอากรรไกรไป ช่วงนี้ตีฮะ เราเน้นความถึกครับ เราต้องใช้ความถึกให้เป็นประโยชน์ฮะ โอ้ยสควอนแม่งตีแรงว่ะ กันการกระดาษยิง ชิบหายแล้วท่านผู้ชมครับ โอ้โห เสมอครับ แต่ว่าด้วยค่าเลือดที่เราน้อยกว่าสควอนนะฮะ เราทำให้เราแพ้ไป Ring of Protection อันนี้ แล้วก็ Mask of Death ใช่ไหม
Yes, me lord.
Hollow Mask
Which way?
Hello Mask อันไหนอะ
I got the righteous groove.
Hello Mask ปึ๊บได้แล้วครับ แล้วก็เราต้องซื้อMask of the Dead 900
I hear you, man.
Mask of the Dead 900ปึ๊บ เดี๋ยวผมขอทิ้งของแป๊บนึงนะ ผมต้องหาของที่มาดัก ทางไอตัวตีเร็วนี่หน่อย
You're interrupting my calculations.
ต้องซื้อของ 8,000 โอเค เดี๋ยวผมต้อง ฟาร์มของสักครู่นะฮะ เราดูเพลินๆกันไปเลยดีกว่า เพราะว่า ไอ้สปอนมันเป็นตัวแสบอะ skill กรอะมันต้องเป็น skill ที่สามารถที่แบบว่าศัตรูจะไม่หนีเรานะฮะ แล้วเราสามารถโจมตีได้แบบ แม่นยำนะจะโจมตีได้แบบเห็นผลนะ อย่างเงี้ยปุ๊บผมสไลด์เข้าไปปุ๊บ นะผมจะยิงกระดาษ ปึ้มเห็นไหมสควอนแม่งมันเริ่มออกของโหดแล้วนะฮะมันก็ไม่เชิงของโหดหรอกมันคือของออกทั่วไปที่แบบผมออกนี่แหละนะฮะ แต่ว่าผมเนี่ยไปทำเกมให้มันยืดเยื้อเองนะครับผม ตรงนี้หิวอะกินเลยด้วย ถ้าผู้ชมดูคลิปผมก็ไปหาอะไรมากินด้วยแล้วกันนะ คอยติดตาม โอ้ย ถูกแล้ว นะ ยิงกระดาษใส่ครับสปอนแม่งตี โหเราโดนโหเราสู้ไม่ได้ท่านผู้ชมฮะ ชิบหายละ เราต้องฟาร์มแป๊บหนึ่งนะฮะ ไอ้นี่มันเหลี่ยมวายลายเหลี่ยมจัด skill ของกรมันช้าด้วยแหละนะครับผมมันเลยแบบว่าโจมตีอะไรคือเนี่ยเราต้อง รอช้าเป่ายิงฉุบแป๊บหนึ่งนะครับผม ตั้งหลักกัน ยิงฉุบยิง แม่งไม่ยิงดูโอ้โห skill กรมันเหมือนสุ่มอะมันสุ่มจะยิงหรือไม่ยิงจะอะไรก็ไม่รู้นะ กันไกล โอ้เอาไปแม่งไม่โดนสปอนนะสปอนแม่งมันออกดูดเลือดใหญ่นะครับผม เดี๋ยวผมเจอผมออกดูดเลือดซิลเวอร์เฮมมั่งเดี๋ยวมึงจะเจอคำว่าการดูดเลือดจวบจวบเนี่ยเป็นไงนะ ต่อยสวนครับ ไอ้ที่มันใช้ ulti ท่านผู้ชมครับ ปับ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  ไม่ตายยังเสร็จกู ยิงพลังใส่ฮะแม่งไม่ตาย ต่อย โอ้โหแม่ง ไอ้เชี่ยเอจิมันเยอะฮะคือผมไม่มีไอ้นั่นไงไอ้ประเด็นคือผมยังไม่มีบัตเตอร์ไฟแดงนะครับผม เฮ้ยแต่ผมอยากออกดูดเลือดก่อนไง ผมต้องออกดูดเลือดให้ได้ก่อนนะเพราะว่า ไม่งั้นเนี่ยผมจะสู้มันไม่ได้เลย ช่วงนี้ผมขอฟาร์มยาวๆหน่อยนะครับผมก็ ใครเบื่อคลิปผมก็ skip ข้ามไปดูช่วงท้ายๆได้นะฮะ เราก็ตีกันไปพลางๆนะผมต้องเก็บเงินให้ได้ 8,000 นะเพราะว่าผมจะได้ออกซิลเวอร์เฮมนะครับผม จะได้ออกดูดเลือดขั้นสูงมาสู้กับไอ้สปอนหน่อย ไม่งั้นนี่ผมสู้มันไม่ได้เลย โชว์เอาไปใช้กันไกลฮะ ดูเอลอีกไม่รู้จะสู้ได้หรือเปล่านะ โอ้โหแม่งกระดาษยิงไม่เข้าเลยท่านผู้ชมฮะ มันมีดูดเลือดด้วยเห็นไหมสังเกตหลอดเลือดของไอ้สคอนนะฮะว่ามันจะขึ้นรัวๆเลยนะครับผม เฮียต่อยเข้าไป นี่เราสู้ไม่ได้นะครับผมไม่ได้ใส่บัตเตอร์ไฟเขียวมาด้วยนะ ทำให้อัตราการตีของผมมันช้าด้วยนะฮะโอเคไม่เป็นไร เราต้องหาทางแก้เผ็ดมันให้ได้ <coughs> แม่งมันใช้อันติอีกแล้วท่านผู้ชมครับ <coughs> พุ่งเข้าไป ต่อยสักหมัดไว้ ผ่านแล้ว โอ้ยเราโอ้โหแม่ง เรียบร้อย โอเคเดี๋ยวผมขอตัดแป๊บนึงนะผมเดี๋ยวผมขอหาวิธีทางแก้เพนเอสคอนแป๊บนึงนะฮะโอเคฮะท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าครั้งนี้ผมจะสู้สควอนได้หรือเปล่านะฮะ เหลือเวลา 20 วินาทีนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมก็ buff ของที่พอที่จะสู้ได้มาพอสมควรแล้วนะฮะ เมื่อกี้นี่ผมโดน ulti สควอนเข้าไปนี่ถึงกับจุกเลยนะครับผม เหลือเวลา10เหลือเวลาประมาณสัก เวลแล้วนะฮะ1วิโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่านะฮะ ซึ่งผมบอกเลยว่า ในช่วง late game เนี่ย skill ของกรที่ใช้ได้ผลจริงน่าจะเป็นเป่ายิงฉุบค้อนนะฮะ ดูครับปึ๊บ ดูจะไหวหรือเปล่าฮะแม่งสควอนมันเก็บ ulti ไว้ผมละดูดิตีปับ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  โดนกูแน่สควอนโดนกู ดูครับแม่งมันวิ่งฮะ มันเหลี่ยมจริงแต่มันตีแบบรัวๆเลยนะ ซึ่งถ้าไม่ไหวยังไงเดี๋ยวผมขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนละกันนะเพราะว่า โอ้โห มันถ่วงเวลานะท่านผู้ชมฮะ คือท่านผู้ชมต้องเข้าใจนะว่า skill ของกรเนี่ยแต่ละ skill เนี่ยมันจะต้องมีการชาร์จขั้นต่ำ 2-3 วินะถึงจะใช้ skill ได้เลยนะมันไม่เหมือนกับว่า มันไม่เหมือน skill ของพวกลูฟี่หรืออะไรที่มันสามารถพุ่งเข้าไปโจมตีได้เลยนะแต่ของกรเนี่ยมันต้องชาร์จพลังก่อนพักหนึ่งนะผมจึงจะสามารถที่จะใช้พลังได้นะครับ มาไอ้สควอนมา หมั่นไส้ขอหน่อยเถอะวะ เอาดิเอาดิแม่งต้องบอกว่าฝั่งมันแม่งก็ออก AGI เยอะเหมือนกันนะซึ่งไอ้สควอนเนี่ย มันเป็นตัวละครสาย AGI ด้วยอยู่แล้วนะฮะ ดูมันตีใหญ่เลยนะฮะ แม่งเฮ้ยเราภาษีเสียเปรียบนี่ไงโดน skill ulti ของมันแล้วฮะชุบชับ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  ชุบชับแล้วก็ฟันลงมา ปึ้ง เนี่ยก่อนมันจะเสียเปรียบตรงนี้ฮะมันจะเสียเปรียบตรงที่มันต้องชาร์จ skill แล้วโจมตีเนี่ยเห็นไหมฮะ มันเลยทำให้แบบว่า skill ของกรเนี่ยมันใช้งานได้ช้านะครับผมถ้าแบบ ช่วง late game หรือท้ายๆเกมเนี่ยกรจะเริ่มเสียภาษีนะครับผมคือแบบ เสียเปรียบอะเสียเปรียบอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผม ชัวเข้าไป ถ้าเป็นการโจมตีแบบซึ่งหน้าเนี่ยเราก็ยังพอสู้ได้นะแต่ว่าไอสควอนเนี่ยมันมีพลัง การโจมตีที่ damage มันเยอะอยู่แล้วด้วยนะฮะ บวกกับskill พวกใช้สาย skill เนี่ยมันจะแรงมากนะฮะเห็นไหมครับมันยิบยับยิบยับทำให้ผมตายอะนะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับกรนะฮะ ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่โอเคในระดับหนึ่งนะครับผมไม่ได้น่าเกลียดอะไรมากนะฮะ แต่ว่าผมไปปล่อยให้สควอนเนี่ยบอทเนี่ยมันได้เกิดนะครับผมเลยทำให้ผมเนี่ย กูกลับคืนมาไม่ได้แล้วนะฮะ ก็ดูจากสกอร์ก็น่าจะรู้กันแล้วนะว่า 12-14 เนี่ยก็ถือว่า อะไรบ้างฮะ ดูของก็ได้นะท่านผู้ชมฮะ ดูของส่วนใหญ่เนี่ย ของสควอนเนี่ยมันก็ถือว่ามีดาบทองเอยมีดูดเลือดใหญ่สาย strength มีเซนยาชาบัตเตอร์ไฟแดง hard แล้วก็ดาบคิด้วยนะฮะ ส่วนทางผมนี่ก็ออกรองเท้าไม้ดูดเลือดซิลเวอร์เฮม แม็กมิลเลียนนะครับผม แล้วก็บัตเตอร์ไฟแดงนะครับผม ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็ ทำเท่าที่ทำได้แล้วนะครับ ผมดันไปปล่อยให้สควอนมันได้เกิดไง ผมเลยทำให้แบบ เสียเปรียบด้วยนะครับผม <coughs> โอเคฮะ ก็ จบกันไปนะสำหรับตัวกรฟีดนะครับผม ตัวเอกในเรื่อง Hunter x Hunter นะฮะ ก็ไม่รู้ว่า การ์ตูนเรื่องนี้จะยังกลับมาเขียนต่อหรือเปล่านะฮะ คนแฟนคลับทั่วโลกเขาก็รออยู่นะครับผม โอเค ก็จบกันไปนะฮะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะ ก็หวังว่าจะชอบและสนุกกันนะครับผม ก็อย่าลืมแชร์ไลค์ subscribe กันละกันนะฮะ แล้วไว้เจอกันฮีโร่ตัวหน้าก็จะเป็นตัวอะไรใน map CVC เวอร์ชัน10 นะครับผม ก็ถ้าลงคลิปช้าเป็นสัปดาห์หรือเป็นเดือนยังไงก็ขออภัยด้วยละกันนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้ผมก็ติดงานนะฮะ ก็ ช่วงโควิดก็ต้องดิ้นรนทำมาหากินหน่อยนะครับผม การทำ YouTube อย่างเดียวมันก็ไม่พอนะครับผม เพราะว่าช่องผมก็ไม่ได้มีคนติดตามเยอะอะไรมากนะ ก็คนที่ยังติดตามอยู่ก็ขอขอบคุณด้วยกันละกันนะครับผม โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ